แต่ ตอนที่เราอยู่กับอย่างเราอยู่กับไอ้ เนเงินอะช่วงกระแสเนเงินตอนนี้กำลังดังมากนี่แหละ เนเงินเป็นคนเจ้าชู้ไหมตามที่เองเห็น
เจ้าชู้มาก
โอ้ยมึงตอบมึงไม่คิดบ้างมึงคิดบ้าง
ไม่คิด เจ้าชู้
อ่ะอาจารย์แต่พี่ไม่เคยไปเที่ยวแบบว่าไปเที่ยวผับเที่ยวอะไรเจอกันนะไม่เคยไปด้วยกันมันส่วนมากผมเมาแล้วส่วนมากใครก็ไม่ค่อยอยากไปกับผมนะครับนะแต่ส่วนมากเขาจะไปกับพวกเนเงินพวกอะไรไอ้กับพวกไอ้บิวเนาะ
ได้บิว
แต่พูดถึงพงเจ้าชู้ไหม
เจ้าชู้
อ่ะมึงรู้ได้ไงว่าเนเงินมันเจ้าชู้ โยทินมาดูด้วยครับพี่หลองอ๋อสวัสดีโยทินด้วยนะครับโยทิ
วันฉลองอยากแก้มือกันก่อนเลิก
นก็ตีเข่าผมพูดเดี๋ยวตีเข่าเป๊ะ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  สวัสดีพี่มณีแดงนะครับมณีแดงเกียรติประพัฒน์นะครับมณีแดงก็เป็นนักมวยสุดยอดอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นคนรุ่นพี่
<laughs>
ที่น่ารักอีกผู้หนึ่งครับผมไปตั้งแต่ หลังเซ็นทรัล
กลับจากพระรามสาม
สวัสดีน้องเฟสเอราวันด้วยนะครับผมนี่กันนี่โอ้น่าจะรู้จักทุกโรงแรมนะ น่าจะรู้จักหลังเซ็นทรัล
ส่วนมากแล้วก็หลังเซ็นทรัลดังหลังเซ็นทรัลดังแล้วมวยดัง
ดังแล้วไปไหนวะหลังเซ็นทรัลนะครับนะ เอ๊ะนี่งั้นอีกสัก 4-5 วันนะเดี๋ยวพี่จะ add ไปเป็นเพื่อนในเฟซอยู่เฟซพี่โดนบล็อก4 เดือนติดละ
บอกว่า
ก็
มันน่าจะบล็อกเพิ่มอ่ะพี่ผมดูแล้ว
แม่งไม่รู้เฮียแม่งบล็อกอะไรกันนักหนา ตอนนี้เน่ถ้ามีอะไรให้พี่ลองขายอะไรบ้างต้องการอะไรตัวประกอบอะไรแสดงละครเอาพี่ไปได้นะเว้ย
เอาไปลองไปโชว์งานหน่อย พูดเป็น
Yesterday สบายแล้วเป็นเงิน นะน้องพงษ์เนาะ
สบายแล้ว
สบายแล้ว
ไม่เดือดร้อนแล้ว
ไม่ต้องเดือดร้อนเดือนหนึ่งก็เดือนหนึ่งต้องมี
เราก็ยังเดือดร้อนอยู่
3-4 แสนน่ะต้องมีเนาะ
แต่
4-5 แสน
เรายังเดือด
แล้วไปเป็นพระเอก MV เนาะไอเพลงอะไรที่ว่าดังๆนะคิดถึงรู้ไหม
มี
ตอนนี้เพลงอะไรวะดังมากเลยเนาะ ที่เป็นนักมวยร้องอ่ะ
อันนั้นไง
ภาษาใต้น่ะ
ได้
คิดถึงรู้ไหมอูตอนนั้นอู้ซึ้งมากเลยเพลงนี้ อยากให้พี่หลองเมาอย่างเดียว <laughs> โจ้อะไร
อย่าให้เมา
วันนี้ไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ก็มีแต่พวกวัชรพลตอนนี้ก็เริ่มคุยคนเดียวแล้วเวลาเมานะพวกวัชรพลพวกอะไรก็ ตอนนี้พี่ก็ ไม่ค่อยเมาอะไรมาก เพราะว่าแก่แล้วเริ่มคุยไม่รู้เรื่อง มันร้องงั้นจริง นี่พี่นะคิดถึงรู้ไหมตัว
พี่พงศ์เคยต่อยนอสิงห์เคยต่อยครับผมเคยต่อยครั้งเดียวครับ
เคยต่อยใครนะ
นอสิงห์ต่อยลูมินีเก่าไง
นอนสิงห์ลูกบ้านใหญ่ตอนนี้เขาเหมือนคนเมาหมัดเนาะนอนละสิงห์เนาะตอนนี้เนาะพงเนาะเหมือนคนเมาหมัดเลยนอนสิงห์ลูกบ้านใหญ่ตอนนี้
ใช่ครับ รุ่นเดียวรุ่นเดียวพี่อะ
รู้จักกัน รุ่นเดียวกันไล่กันเนี่ย รุ่นดาวคาเดียวกัน
แต่เขาเลิกหมด <laughs> แต่เราอยู่คนเดียว เรายังไม่เลิกเรายังสู้อยู่ สู้เพื่อนหนี้สิน ครับก็ครับเดี๋ยวจะไปซ้อมมวยไปซ้อมกี่โมง
สักพักกันแล้ว
บ่าย 3เหรอ
พี่หลองมีลูกกี่คนแล้วครับยังไม่มีครับว่าอีกสัก2 ปีค่อยจะเอานะครับนะเพราะคุณครูก็วางแผนไว้ว่าอีกสัก2 ปีบางทีก็คนก็บอกว่าไม่มีน้ำยาแต่ก็อยากได้ลูกอยู่นะครับแต่เมียก็ยังไม่พร้อมอะไรนี่แหละครับก็ควบคุมอยู่นะครับ กะว่าอีกสักปี2 ปีให้มันหมดหนี้หมดสินให้มันมีโน่นมีนี่ก่อนนะครับนี่เนี่ยมีแน่นอนครับค่ายมวยพีเคต่อยวันไหนบ้างครับพง
โอ้โหเยอะหลายคนนะรายการอะไร
ก็มีรายการหมดทุกคนนะผู้ที่เข้ามานะครับนะ
พรุ่งนี้ไงแปดแสนเรื่องไง
แปดแสนเล็กก็มาเลือน
พรุ่งนี้
ผมดูพี่พงตั้งแต่สมัยช่อง7แรกๆครับมา เจอ
อ๋อ
เพชรมะกอกอ้ำเคยต่อยเหรอ
ประกอบ ครับ
เพชรมะกอกไหนวะ
รุ่นให้การโคราช พรุ่งนี้แปดแสนเล็กครับผม
พรุ่งนี้800,000มาลืนไม่เหรอ
พรุ่งนี้วันพฤหัสไงผมต่อยพฤหัส วันศุกร์ไอ้ยอดคิวต่อยก้าวหน้า
แล้วก็ก้าวหน้านะครับที่ค่ายมี2
ที่รังสิต
คน3 คนครับ
อาทิตย์นี้
เอ้ยแต่พูดถึงไอ้ นี่เงินมันเล่นการมันนั่นไหม
เล่นอยู่โอ้เล่นเยอะอยู่นะ
ทุกวันนี้เล่นไหม
ไม่รู้ถามไม่
เห็นบอกว่าเลิกแล้วไม่ใช่เหรอ
เล่นบอลเล่นมวยเล่นหมดเลย
แต่ก็เลิกแล้วมั้งตอนนี้ พงศิริชกกับใครครับ
ชกกับฝรั่งครับ
ชกกับฝรั่ง เซมานะกุเตะนะครับ เฟซอีก4 วันเว้ยก็จะไลฟ์ได้แล้วเว้ย นะแล้วทำอะไรคะทานข้าวยังใครวะบุง เดี๋ยวเราก้าวหน้าเจอใครครับ
หลังขาว
สวัสดีครับก้าวหน้าเจอกับหลังขาวครับหลังขาวก็เคยมาอยู่ค่ายมวยพีเคนะก้าวหน้านะเป็นคนที่สอนให้ตอนยืนยังไงอะไรเนาะ
เอาเคยมาอยู่นี่เหรอ
เอาเคยมาอยู่2 ปีกว่า รู้ตอนนั้นมาอยู่ปี2 ปีโน่น
อ๋อแพ้ใจรู้ว่ากลัวใจมั่ง
มาฝากซ้อม ไม่รู้ถ้าน้องมันไม่กลัวหรือว่าเกรงศักดิ์ศรีก้าวหน้าก็เหนื่อยแต่ถามว่าเคยมาอยู่พีเคไหมมาอยู่น่าจะ ประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาแล้วมั้ง 3-4 ปีที่ผ่านมาแล้วมั้งเคยมาอยู่ เคยมาอยู่
ครับแจ็คจริตครับครับแจ็คเพื่อนผมแจ็คจุจา
นี่ เห็นหน้าก็ขำแล้ว
ยิ่งหน้ายิ่งกระหม่ำจกมกดีครับคนนี้
ว่าพื้นแสงทานมันเหมือนคนประสาทแล้วบักแสงทานเนาะสุมือเนาะพงเนาะมันเหมือนคน
โอ้ มาดด้วยพี่
ไอ้เจ้ามันเก็บไอ้ผมมัน
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงแหกปากขายผ้านี่ก็แหกปากนะครับนะ
ปากแม่งแหกปากผมโคตรเกลียดเสียงปากเลยพูดทีปากอ้าปากใหญ่พี่ว่า
มัน เหี้ยทำไมคนขายผ้าขายดีๆก็ได้เห็นคนอื่นเขาขายมึงต้องสวัสดีเก็บผมแพ้ผมนะเก็บเรียบโอ้ยบักเสียงกระทาน
<laughs>
ตอนนี้เหมือนคนเมาหมัดครับกลัวดอกเหมยทิ้งครับด้านดอกเหมยทิ่มไหล ครับ
ดอกเหมยหนึ่งก็บ้านเดียวพี่ใช่ไหม
ตอนนี้
ดอกเหมยอะ
ดอกเหมยไม่ใช่คนขอนแก่นมั้ง
อ๋อคนแก่นอ๋อบ้านเดียวมันนี่หว่า
แต่มันเหมือนคนเสียประสาทคนเสียเส้นครับ สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับนักมวยผู้ใดวะ ใครวะ
ไม่สส
ฮะ
สส โดนด่าอีกแล้วแสนท้าน
ผมไม่ได้ด่านะแต่พูดถึงมันเหมือนคนเสียเส้นจริงๆไอ้ไม้ตอนนี้คุณรู้ไหมครับเนี่ย
วันฉลองไอดอลผมทั้งนอกและในสนาม
ขอบคุณมากๆครับคนไหนสนใจเรื่องปลาร้าสับผมก็สั่งได้นะครับจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หมูแดดเดียวเนื้อเดียวก็มีนะครับคนไหนสนใจเอ้ยเนมันไม่เอาไปสักร้อยกระปุกอ่ะมันยังอยู่ไหมเน่
ดูเป็นรถถังมาเหมารถถังเอาเท่าไหร่
เลือดถังเอาไปร้อยนุ่น
ร้อยเหรอ
โอ้สวัสดีเพชรสีหมอกครับเพชรสีหมอกมาแล้วนะครับหลังจากที่
โอ้ยอาชีพแสนกว่า
อาชีพแสนกว่าเลยนะครับมี
ครับไม่รวมค่าตัว
ไม่รวมค่าตัวนะเพชรสีหมอก ลูกพี่ให้50,000แล้วก็ดูเดือดเสียบนให้อีก10,000แล้วก็แฟนมวยให้อีก
50,000
50,000
ค่าตัวอีก30,000 40,000
ค่าตัวก็อยู่ประมาณ50,000แล้วก็มีใครมอบทองให้อีกบาทหนึ่ง
ไอ้ร้านทอง
แล้วก็มีใครว่าที่ว่าขับรถหรูๆผู้หญิงอะ
เด็กเด็กเด็ก
เด็กเหรอไอ้พงเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
สวยนะ
ไปนี่เด็กเลย
เห็นว่ารู้จักกันมานานแล้วเนี่ย
หลายปีตั้งแต่อยู่ค่ายพี
เอ้ยมึงจะพูดอะไรก็
มีลูกสองคนได้มันเป็นหมอกลูกแฝด
ลูกแฝดกับช่างนี่แต่มันไม่ ไอ้บอกว่ากูไม่น่าเข้ามาเลย ดีใจกับน้องด้วยนะครับก็ได้อัดฉีดนะครับน้องๆทุกคนได้อัดฉีดโน่นอัดฉีดนี่ก็สุดยอดมากแล้วครับ
พลิกหนอพี่
นะครับก็ได้อัดฉีดมาเต็มหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรสีหมอกไม่ว่าจะเป็น ไอ้นักมวยในค่ายเราช่วงนี้ก็อัดฉีดมวยพักยกก็อัดฉีดดีนะครับพวกมวยเพชรโอ้เพชรสีหมอกเฮ้ดีเขาดีใจด้วยนะว่าเราพูดโดนจุดนะครับเนี่ย ครับก็รถหรูนะครับมีรถหรูด้วย รถหรูที่ชอบเพชรสีหมอก
พี่หลองกับไอ้พงษ์เคยได้ฉีดมากผมพี่หลองเคยได้ฉีดเท่าไหร่
ผมเกือบ 300,000นะครับเกือบ
มากสุด
3-4 แสนเตะก้านคอโชคพิชาเนี่ยได้เยอะอยู่ครับแล้วก็เตะก้านคอปืนกลนะครับ
ได้ปืนกลจำได้ไหมนะพี่ได้มา 400,000 ได้
ผมรักครอบครัวครับจบนี่ผมรักครอบครัวนะครับจบนี่อยู่กับเมียเหรอ
มันอยู่กับเมียอยู่กับเมีย อยู่กับเมีย
ถ้าไม่อยู่กับเมียเหรอผม
มันรักเมียน้อย
ไอ้ผมพี่อยากถามหน่อยครับตอนที่มีเมียน้อยมึงรู้สึกยังไงวะผม
นู่นถามพี่หมอกนู่นไหนมันรู้ตะวันนี้มีอยู่เลยถามนู่นถามให้ผม ในค่ายไปเยอะ
พี่หลองต่อยวันไหนครับผมต่อย22เดือนหน้าครับ22เดือนหน้านะ เดือนหน้านะครับ พูดถึง นี่กันน่าจะซื้อปลาร้าไปสัก1,000 กระปุกเนาะ
ออกมาเรื่องไม่
ออกแล้วมันก็นานนะมันก็โน่นนี่มันก็หลายถ้า1,000 กระปุกมันก็ยังดีนะผมเนาะ อุดหนุนพี่หลองหน่อยเว้ยปลาร้าสัก1,000 กระปุกเว้ย
กี่โมงครับพี่
ก็ใกล้แล้วครับเอาก็ฝากหน่อยพงเอาฝากมวยพักยกของพงศิริหน่อยนะครับที่ว่าพงศิริก็เป็นผู้ไอ
กลับไปแล้วพี่พักตรงไหน ครับ
โปรโมทให้เขานะครับ
รับประกันเรื่องเงินครับผม
รับประกันเรื่องเงิน
โอนไวถอนไวครับ
ครับส่วนผมก็
มี
เรื่องปลาร้าสับนะครับแล้วก็ขนมคนไหนอยากซื้อไปฝากลูกฝากหลานก็ได้นะครับมีโปรแกรมต่อย ภาคใต้ บ้างไหมครับพี่หลองไม่มีครับไม่มีเพราะว่ามวยก็เพิ่งเปิดเนาะเพิ่งเปิด
มวยใช่ครับ
มวยก็เพิ่งเปิดเพิ่งอะไรนี่แหละครับ นะครับส่วนผมก็ทำร่างกายไปเรื่อยๆอยู่นะครับเหลือเวลาอีกเกือบ1 เดือนนะครับก็จะลดน้ำหนักให้ได้ก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ก็ขอบคุณเสี่ยแขกแล้วก็เสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินนะครับที่จัดให้วันฉลองได้ชกนะครับวันที่22นะครับ
รายการของ
ศึกสิงห์มาวินนะครับผมที่ราชดำเนินนะครับก็ขอบคุณเสี่ยหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เสี่ยหนึ่งก็อยากให้ มวยค่ายเสี่ยหนึ่งเตะเยอะๆนะครับ
และรายการเปิดสนามเลยไหมเนี่ย
รายการน่าจะเปิดสนามมั้ง
เปิดสนามราชดำเนินเลย
ครับนะครับก็จะทำให้เต็มที่นะครับแล้วก็ขอบคุณลูกพี่ด้วยครับเสี่ยแขกแล้วก็ขอบคุณสจโต้งด้วยนะครับ ลูกพี่ใหญ่ของวันฉลองอีกคนหนึ่งนะครับสีเสื้อวันฉลองมา 2-3 ปีแล้ว
ตอนนี้พี่ใช้วันฉลองอะไรค่าอะไร
ก็สจโต้งเหมือนเดิม
พอจะต้นอยู่นะ
ครับยังสจโต้งอยู่
ไม่อัจฉริยะประดิษฐ์นะ
อัจฉริยะ
ประดิษฐ์
คือมาจากไหนวะ
ของตำรวจไง
เหรอ
ก็ก้าวหน้ากับไอ้
ต่อยกับใครครับพี่รองผมต่อยกับ
ยอยคิว
เดชไอ
ไอ้เด็กไกลเด็กไกล
อะไรนะเด่นเกรียงไกรครับเด่นเกรียงไกร
ตอนนี้พี่หนักเท่าไหร่น้ำหนัก64 โลครับ
ตอนนี้64ครับเกือบ65ตอนแรก68นะครับก็ลงมาแล้วครับ
ลงมาแล้วไม่ใช่ว่าเหลือ2 โล
ตามเชียร์ตลอดครับอะไรผม
ลงมาเหลืออีก9 โลแล้วครับ
ตามเชียร์ตลอดครับพงศิริกับวันฉลองขอบคุณมาก FC จากภาคใต้ขอบคุณครับอ่ะเอาไปเจอกันไหมเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปทำร่างกายซ้อมมือก่อน
ครับ ครับ
นะครับก็ขอบคุณนะครับคนไหนอยากสั่งปลาร้าสับผมก็สั่งได้นะครับก็ หมูแดดเดียวเนื้อเดียวแล้วก็ขนมทั่วไปด้วยนะครับที่อะไรก็จัดส่งหมดนะครับลองเข้ามาดูในเฟซในแฟนเพจผมได้นะก็ไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยวันฉลองเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ 60,000 sub แล้วนะครับ ไว้เจอกันนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีครับฝากเลยครับผมพักยกผม